สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์เจ๊ฝนคนเดิมเบนซ์คาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้พี่ฝนมีรถคันนี้ค่ะ เจ้า Toyota Avanza ปี 2014 นะคะ มานำเสนอคุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะพี่ฝนให้ราคาพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าเบนซ์คาร์กันไปเลยนะคะสำหรับการต้อนรับสงกรานต์นี้นะคะ ลูกค้า ราคา 339,000 บาทค่ะ แต่พี่ฝนไม่ขาย 339,000 นะคะ พี่ฝนมีส่วนลดให้กับลูกค้า 50,000 บาทค่ะ รับไปเลยค่ะ 289,000 บาทค่ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาเบาๆนะคะ เรามาดูรอบตัวรถแล้วในรถกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะคะจะเป็นเครื่อง 1,500 นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเราดูภายในกันเลยค่ะ ภายในยังเอี่ยมเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ คุณลูกค้า ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ เอาไปเลยนะคะ 5,730 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับ Avanza คันนี้นะคะ เรามีอะไรให้ลูกค้าได้บ้างพี่ฝนมีฟรีภาษีพรบให้กับลูกค้านะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ 1 เดือนเต็มค่ะ แล้วแถมยังมีบริการฉุกเฉินนะคะ เป็นระยะเวลานาน 1 ปีจ้า สนใจนะคะ ติดต่อมาที่น้องแอดมินของเพจได้เลยจ้า